แล้วนะครับพี่
เดินไม่ค่อยไหวใช่ไหม
ลงไปเร็วๆล้ม
อ่ามีโกนสับสับอ่า
ล้มไม่มีใครลิ้นเลยนะ
เฉือนเข้าไปเฉือนเข้าไปเฉือนอ่า เฉือนลิ้นเหรอพี่ อ่ะอ่ะอ่ะกลืนเข้าไปใบมีดโกนหนึ่งใบครับ
เดี๋ยวดึงดึงเกมนิดนึงสาธุพรุ่งนี้ขอให้แม่ขายดีนะครับ ขอให้หมดสักทีอ่ะดูพี่ครับช่วยดูหน่อยครับคมไหมจะจับครับคมมาก
เอากินอีกหนึ่งใบนะสำหรับใบมีดโกนนั่งบนเวที
กินไปพี่โกนแล้วคมไหมพี่
อ้าวเฉือนเฉือนเฉือน
อ่าคมครับ เฮ้ย
อีกหนึ่งใบฮะ
อีกสองใบก็เอา
สองใบฮะ
เอาไปเอากินเข้าไปโควิดไม่มีอะไรกินแล้วเนี่ย
เฉือนเฉือน อ้าวกินเข้าไปใบที่สี่
ลื่น
เอาเฉือนอีกครั้งหนึ่ง
เป็นการแสดงนะครับต้องหัดให้ชำนาญนะอย่าไปลอกเลียนแบบนะ
กินเข้าไป ห้าใบนะครับสำหรับนี้กินเข้าไปแล้วนะฮะ ใช่ขาดหรือเปล่าพี่
ดูครับว่าอาจารย์จะทำอะไรนะครับเอาน้ำกลืนเข้าไป
อ่า
ย่อยใบมีดโกนได้นี่คือความสามารถพิเศษเฉพาะตัวนะครับ
ลงไหมครับ คืนอีกครั้งอ่า
ต้องฝึกแล้วก็ต้องหัดนะครับ หนูๆน้องๆดูแล้วอย่าไปเรียนทำตามเยี่ยงอย่างนะ อันตรายนะครับถึงชีวิตนะ
หยิบเชือกได้มาหนึ่ง
คุณพ่อคุณแม่ที่ดูช่วยเตือนด้วยนะครับ
เชือกได้ทำอะไรครับดูกันต่อเลยนะครับ
กินได้แล้ว
กินได้อีก
มันกินไม่ได้นะจริงๆได้เนี่ย
ทำไมอ่ะ
แต่แกกินได้
อ๋อกินได้ใช่ อ่ะกินเข้าไป แล้วก็ เอาน้ำตกตัวอีกครั้งหนึ่ง
ชอบใจพี่พิธีกรคนเดียวเอาอยู่เลยเก่งมาก
เขาเรียนมาเปล่าวะ
เรียนอยู่แล้วพี่ ระดับนี้ แล้วแล้วกลืนครับกลืนเข้าไปแล้ว ลงไหมลงไหมช่วยทุบไหม ดูครับนะจะทำอะไรหวาดเสียว กินข้ากัน ดูครับ
ดึงใบมีดโกนออกมาหนึ่งใบสองสาม
จี จี
สี่ ห้าห้าใบโอ้โห
ห้าใบครับนะฮะขอบคุณมากๆครับชุดนี้ไม่สมควรจะทำเยี่ยงอย่างนะครับเด็กๆคุณพ่อคุณแม่รบกวนช่วยเตือนน้องด้วยนะฮะ นะครับอย่าไปทำเยี่ยงอย่างนะครับ
เลี้ยงให้นะสอบจุดสยามกินใบมีดก็ได้
ดูฮะนะเก้าอี้ ตามหลักนั่งเล่นในพี่เล่นมานะสิบอี้
เก้าอี้
เอา
เก้าอี้
ได้หน่อยหนึ่ง
ฟองฟอง
อ่ากล่องครับดูครับนะกล่องเบาๆครับเดี๋ยวยกให้ดูก่อนครับ นะเอาข้อเข้าไปนะครับ ถ้าคุณพี่ถูกใจเราไม่ขออะไรมากครับขอทุเรียนสักลูกเถอะ
ทำไมครับ
ไม่รู้เขามายืนดูเขาเอาทุเรียนมาขาย ดูฮะไม่มีอะไรนะครับกล่อง
เอายัดลงไปอีกครั้งหนึ่งครับ
นะครับ
นี่
ดูครับ
อ่า
กระป๋องสีเหลืองเบาๆไหม ดูครับ
ท่อแป๊บท่อแป๊บ
ให้ท่านเช็คก่อนมีอะไรไม่มีอะไรเนาะ ไม่มีอะไรนะฮะ แล้วใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ให้พี่น้องได้ชมกันครับ มีอะไรหรือเปล่า เริ่มไล่มนแล้ว
นี่ออกมาเป็นร่มหนึ่งคัน รับไปร่มบิน
หนึ่งคันครับ นี่อีกคันนะ
สองคัน
คันที่สอง อยากได้ก็ไปรับ
คันที่สาม
สามคันแล้ว นี่ เมื่อกี้มีอะไรไม่ไม่มีนะฮะ นี่สามคันแล้วนี่สี่ฮะ
แกน่าจะเสกช่วงฝนตกนะพี่นะช่วงฝนตกเสกมาเลยแจกเลย
เป็นห้า หกคันแล้วครับนะฮะ หมดแล้วยัง
เอาล้วงมาอีกเป็นหนึ่งคัน
เร็ว โอ้โหเยอะเหลือเกิน กี่คันแล้วเนี่ย ขอบคุณครับขอบคุณครับ